หญิงบาปที่หากินกับพระ สวัสดีค่ะ วันนี้ดิฉันอยากจะชวนทุกท่านมาร่วมฟังเรื่องราวที่ทั้งสะเทือนใจ และก็เป็นเรื่องจริงที่เราปฏิเสธไม่ได้ เพราะมันเกิดขึ้นในสังคมไทย และในหลายสังคมที่มีพระพุทธศาสนาเป็นศูนย์กลาง นั่นคือเรื่องผู้หญิงบาปที่หากินกับพระ บางท่านพอได้ยินหัวข้ออาจจะสะดุ้งในใจ อาจจะถามว่าทำไมต้องพูดถึงผู้หญิง ผู้ชายก็มีที่หากินกับพระมิใช่หรือ ใช่ค่ะ ผู้ชายเองก็มี แต่ในครั้งนี้เราจะโฟกัสไปที่ผู้หญิงบางกลุ่ม ที่ใช้ศรัทธาของคน และใช้พระเป็นเครื่องมือในการแสวงหาประโยชน์ เพื่อให้เราได้เข้าใจถึงกลไก และจะได้ไม่ตกเป็นเหยื่อของการหลอกลวง พระพุทธเจ้าตรัสไว้ว่าศรัทธาเป็นหนึ่งในอินทรีย์ห้าและพละห้า คือเป็นกำลังสำคัญที่จะทำให้คนเจริญในธรรม ศรัทธาคือความเชื่อมั่น ความเลื่อมใส ความไว้วางใจ ถ้าเรามีศรัทธาที่ถูกต้อง เราจะตั้งใจทำดี รักษาศีล ภาวนาและพัฒนาใจให้สูงขึ้น แต่ถ้าเรามีศรัทธาโดยไม่ประกอบด้วยปัญญา ศรัทธานั้นก็กลายเป็นความเชื่อที่งมงาย และง่ายต่อการถูกหลอก นี่เองคือจุดที่ผู้หญิงบางคนมองเห็นช่องทาง แล้วใช้ศรัทธามาเป็นเครื่องมือหากิน สังคมไทยตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน ผู้หญิงมีบทบาทสำคัญมากกับศาสนา หากเราสังเกต เวลามีงานบุญ งานกฐิน งานทอดผ้าป่า ใครที่เป็นผู้นำหลักๆในการจัดงาน ส่วนใหญ่ก็มักเป็นผู้หญิง ผู้หญิงมักมีความละเอียดอ่อน รู้จักการจัดการ รู้จักการประสานงานกับพระและชุมชน อีกทั้งก็ยังมีความศรัทธามากกว่าผู้ชายในหลายกรณี ดังนั้นโอกาสที่ผู้หญิงจะใกล้ชิดกับพระสงฆ์จึงมีมากกว่า เมื่อมีความใกล้ชิด บางคนก็ใช้โอกาสนั้นอย่างถูกต้อง คือเป็นสะพานบุญจริงๆ แต่บางคนกลับใช้ความใกล้ชิดนั้นเป็นช่องทางหาผลประโยชน์ส่วนตน เรื่องนี้ ดิฉันขอเล่าในเชิงภาพรวมก่อนว่า มีหลายรูปแบบที่เราพบเห็น เช่น การใช้เสน่ห์ทางเพศ บางคนเข้าใกล้พระด้วยรูปร่างหน้าตา ใช้ความเป็นหญิงยั่วยวน ทำให้พระบางรูปที่อ่อนแอในวินัยตกหลุม แล้วกลายเป็นเรื่องเสียหายใหญ่โต การอ้างความใกล้ชิดพระเกจิ ผู้หญิงบางกลุ่ม อ้างว่าตนเองเป็นศิษย์ใกล้ชิดพระดังอาจารย์ใหญ่ แล้วใช้ชื่อนั้นไปหาผลประโยชน์ ไม่ว่าจะเป็นการขายวัตถุมงคลหรือการจัดพิธีกรรม การจัดธุรกิจบุญ เช่น จัดทัวร์ทำบุญ จัดพิธีแก้กรรม รับเงินบริจาค แต่เบื้องหลังเงินไม่ได้ไปถึงวัดหรือการกุศลทั้งหมด การสร้างภาพว่ามีพลังพิเศษ บางคนอ้างว่าพระถ่ายทอดวิชาให้ ตนเองสามารถดูดวง ทำนาย แก้กรรมได้ แล้วใช้สิ่งนี้เป็นอาชีพ ทั้งหมดนี้ไม่ใช่เรื่องเล็กน้อย เพราะมันไม่ได้เพียงทำร้ายพระสงฆ์ แต่ยังทำให้คนทั้งสังคมเสื่อมศรัทธา พระพุทธเจ้าสอนว่า ทุกสิ่งเกิดขึ้นเพราะมีเหตุปัจจัย ไม่มีอะไรเกิดขึ้นโดยลอยๆ ผู้หญิงบางคนหากินกับพระก็เช่นกัน มันเกิดจากเหตุปัจจัยหลายด้าน ความโลภ อยากได้ทรัพย์สิน อยากได้ชื่อเสียง อยากได้อำนาจ ความหลง หลงคิดว่าตนมีบุญบารมีพิเศษ หลงว่าใกล้ชิดพระแล้วจะพ้นทุกข์โดยไม่ต้องปฏิบัติ พระบางรูปที่ไม่มั่นคงในศีล พระที่ไม่เคร่งครัด ยอมตกเป็นเครื่องมือของหญิงเหล่านี้ได้ง่าย ญาติโยมที่ศรัทธาโดยไม่ใช้ปัญญา เมื่อชาวบ้านเชื่ออย่างเดียวไม่ตรวจสอบ ก็ถูกชักจูงได้ง่าย เหตุปัจจัยเหล่านี้ประกอบกัน จึงทำให้ปรากฏการณ์เช่นนี้เกิดขึ้น จริงๆ แล้ว เรื่องผู้หญิงที่ใช้พระหรือใส่ร้ายนักบวชไม่ได้เพิ่งเกิดในสมัยนี้ แต่มีมาตั้งแต่สมัยพุทธกาล เช่น เรื่องจิญจมาณวิกา หญิงสาวที่ถูกจ้างวานให้ออกมาใส่ร้ายพระพุทธเจ้าต่อหน้าชาวบ้านว่า พระพุทธเจ้าทำให้ตนท้อง เรื่องนี้สร้างความเสื่อมศรัทธาแก่ชาวเมืองอย่างมากในตอนแรก แต่สุดท้ายความจริงก็เปิดเผย เหตุการณ์นี้แสดงว่า แม้แต่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็ยังถูกหญิงใช้เล่ห์หลอกลวงเพื่อผลประโยชน์ชั่วคราว แล้วนับประสาอะไรกับพระสงฆ์ทั่วไปในยุคนี้ เมื่อศรัทธาของชาวบ้านถูกนำไปเป็นเครื่องมือหากิน คนที่เสียหายที่สุดคือใคร ไม่ใช่เพียงผู้หญิงคนนั้น เมื่อพระพลาดท่าเพราะผู้หญิง ความเสียหายก็ไม่ได้ตกอยู่ที่พระรูปนั้นเพียงรูปเดียว แต่ทำให้คนจำนวนมากพลอยมองศาสนาในแง่ลบ ที่น่าเศร้ากว่านั้นคือ ผู้หญิงบางคนไม่ได้หยุดแค่การล่อลวง แต่ยังนำเรื่องราวมา เผยแพร่ ขายข่าว หรือเรียกค่าแลกเปลี่ยนเพื่อหาผลประโยชน์อีกต่อหนึ่ง กรรมเช่นนี้ยิ่งหนักเข้าไปอีก นี่คือรูปแบบที่พบได้บ่อยในสังคมไทย ผู้หญิงบางคนอ้างตนเองว่าเป็นศิษย์ใกล้ชิดพระดัง เป็นคนสนิทของพระอาจารย์ใหญ่ เป็นผู้ที่พระเมตตาเป็นพิเศษ เมื่อมีตำแหน่งคนใกล้ชิดอยู่ในมือ ก็สามารถนำไปใช้สร้างผลประโยชน์ได้ เช่น การรับเงินบริจาคแทนพระ การขายวัตถุมงคล โดยอ้างว่าได้รับตรงจากมือพระ การพาโยมเข้าไปพบพระแล้วเรียกค่าตอบแทน บางครั้งพระอาจจะไม่รู้เรื่องเลย แต่ผู้หญิงเหล่านี้ใช้เพียงชื่อของพระมาเป็นเกราะป้องกัน และเป็นใบเบิกทาง ผลเสียคือทำให้คนหลงเชื่อและเสียทรัพย์ โดยไม่รู้ตัว บางคนหมดตัวไปกับการซื้อของ หรือทำบุญที่ไม่ถึงวัดเลยแม้แต่น้อย นี่เป็นอีกหนึ่งรูปแบบที่แพร่หลาย โดยเฉพาะในยุคที่ผู้คนมีความทุกข์มาก และอยากหาที่พึ่งทางใจ ผู้หญิงบางกลุ่มใช้ความสามารถในการพูด การจัดการ และการสร้างภาพ จัดตั้งธุรกิจบุญ เช่น จัดทัวร์บุญพาไปกราบพระดังในหลายจังหวัด แต่เก็บค่าใช้จ่ายสูงเกินจริง จัดพิธีใหญ่ เช่น พิธีแก้กรรม พิธีสะเดาะเคราะห์ โดยอ้างว่ามีพระเกจิมาร่วมพิธี แต่แท้จริงอาจไม่ได้เป็นไปตามที่ประกาศ รับเงินบริจาคก้อนใหญ่ อ้างว่าจะสร้างวัด สร้างพระ แต่เงินบางส่วนไม่ถูกนำไปใช้อย่างที่ควร สิ่งเหล่านี้ทำให้บุญซึ่งควรบริสุทธิ์กลายเป็นการค้า และผู้ศรัทธาที่ตั้งใจดี ก็กลายเป็นเหยื่อของการหากิน ผู้หญิงบางคนอ้างว่าได้รับการถ่ายทอดวิชา หรือได้รับพลังพิเศษจากพระ เช่นสามารถสื่อสารกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ทำนายอนาคต แก้กรรม หรือแม้แต่บอกได้ว่าใครจะเจ็บจะตาย เมื่อมีคนเชื่อก็สามารถเรียกเงินทองได้ง่าย เพราะทุกคนย่อมอยากรู้อนาคต อยากแก้ไขกรรม อยากได้โชคได้ลาภ แต่ตามหลักพุทธศาสนา พระพุทธเจ้าไม่เคยสอนให้ใครไปหลงติดกับการดูดวงหรือการทำนาย พระองค์สอนให้คนรู้จักเหตุและผลของกรรม ทำดีได้ดี ทำชั่วได้ชั่ว ไม่ใช่ไปฝากอนาคตไว้กับคำทำนายของใคร ดังนั้น ผู้หญิงที่อ้างตนมีพลังพิเศษ และนำพระมาเป็นเครื่องมือสนับสนุน ก็ถือว่าเป็นการบิดเบือนธรรมะอย่างยิ่ง บางครั้ง ผู้หญิงบางกลุ่มไม่ได้ปรากฏตัวชัดเจน แต่เป็นเบื้องหลังที่คอยควบคุมพระ เช่น จัดการเรื่องเงินบริจาคทั้งหมด กำหนดว่าพระจะไปเทศน์ที่ไหน ไปปรากฏตัวในงานใด ใช้พระเป็นเครื่องมือดึงดูดลูกค้าในธุรกิจของตน ในกรณีนี้ พระบางรูปอาจรู้ตัวและยินยอม เพราะได้ผลประโยชน์ร่วมกัน แต่บางรูปก็อาจไม่รู้เลยว่าตนถูกใช้ เมื่อมองรวมกันจะเห็นว่ารูปแบบการหากินกับพระไม่ได้เพียงทำลายความศักดิ์สิทธิ์ของศาสนา แต่ยังทำให้เกิดผลเสียมากมาย เช่น พระสงฆ์ที่บริสุทธิ์ถูกเหมารวม ญาติโยมเสียทรัพย์โดยไม่รู้เท่าทัน ศรัทธาของสังคมถูกบ่อนทำลาย ผู้หญิงที่ทำเช่นนั้นก็ผูกกรรมหนักไว้กับตนเอง ในพระไตรปิฎกมีหลายเรื่องที่สะท้อนลักษณะนี้เช่น เรื่องของหญิงที่พยายามใส่ร้ายพระอรหันต์เพื่อให้ตนได้ผลประโยชน์ แต่สุดท้ายความจริงก็ปรากฏ และหญิงนั้นก็ได้รับผลกรรมอย่างหนัก สิ่งนี้สอนเราว่า กรรมไม่เคยหายไปไหน ต่อให้หลอกลวงได้ในระยะหนึ่ง แต่ที่สุดแล้วความจริงย่อมเปิดเผย และผลกรรมย่อมตามทันเสมอ เราได้เห็นแล้วว่าผู้หญิงบาปที่หากินกับพระมีหลายรูปแบบ ไม่ว่าจะเป็นการใช้เสน่ห์ การอ้างชื่อพระ การทำธุรกิจบุญ การอ้างพลังพิเศษ หรือการควบคุมพระอย่างลับๆ ทั้งหมดนี้แม้จะต่างกันในวิธีการ แต่มีจุดร่วมคือ ใช้ศรัทธาของผู้คนเป็นเครื่องมือแสวงหาประโยชน์ และทำให้ศาสนาเสื่อมเสีย เมื่อเราได้ฟังถึงรูปแบบต่างๆของผู้หญิงที่ใช้โอกาสในการหากินกับพระแล้ว ทั้งการใช้เสน่ห์ล่อลวง การอ้างใกล้ชิดพระเกจิ การหาประโยชน์จากวัตถุมงคล หรือแม้กระทั่งการสร้างพิธีกรรมเพื่อหวังทรัพย์สินเงินทอง สิ่งสำคัญที่ควรทำความเข้าใจอย่างลึกซึ้งต่อไปก็คือ ผลกรรมที่ย่อมตามมาอย่างแน่นอน พระพุทธเจ้าตรัสไว้ว่า สัตว์ทั้งหลายเป็นไปตามกรรม การทำดีย่อมได้ผลดี การทำชั่วย่อมได้ผลชั่ว แม้จะหลบเลี่ยงสายตาคนได้ แต่ไม่เคยหลบพ้นกฎแห่งกรรมเลย ผู้หญิงที่หากินด้วยการใช้เล่ห์กลกับพระ แม้จะได้เงินทองมากมาย ได้ชื่อเสียงชั่วครั้งชั่วคราว แต่ลึกๆในใจนั้นจะไม่สงบเลย เพราะเธอรู้อยู่แก่ใจว่าการกระทำเหล่านั้นเป็นสิ่งไม่ถูกต้อง การแสร้งทำดีแต่แอบหาประโยชน์ คือการหลอกทั้งคนอื่น และหลอกตัวเอง ใจที่หลอกลวง ย่อมไม่มีวันมีความสุขที่แท้จริง จะอิ่มอยู่ได้เพียงชั่วคราว แต่ต่อมาก็จะกระวนกระวาย เหมือนกินอาหารผิด สำรอกไม่ออก แต่ก็ย่อยไม่ได้ เมื่อผู้หญิงเหล่านี้หากินกับพระ สิ่งที่หลีกเลี่ยงไม่ได้เลยคือสายตาสังคม ความเสื่อมศรัทธาในสายตาญาติโยม และคำติฉินนินทา แม้ตอนแรกเธออาจทำตัวเหมือนนางฟ้า เหมือนผู้มีบุญ แต่เมื่อความจริงเปิดเผยขึ้นเมื่อใด ชื่อเสียงที่สร้างมาก็พังทลายหมดสิ้น ในพระสูตรหนึ่ง พระพุทธองค์ตรัสว่า คนที่ทำบาปแล้วถูกสังคมรู้ ย่อมได้รับทุกข์ทั้งในโลกนี้และโลกหน้า นี่คือผลกรรมทันตาที่เห็นได้ตั้งแต่ยังมีชีวิต เพราะการหากินกับพระไม่ใช่เพียงการหลอกลวงคนธรรมดา แต่ยังเป็นการทำลายศรัทธาในพระพุทธศาสนา ซึ่งเป็นรากฐานสำคัญของความดีในหมู่ชน บาปนี้จึงจัดว่าหนัก เพราะไม่ได้กระทบแค่บุคคล แต่ยังทำให้คนจำนวนมากไขว้เขว เสื่อมศรัทธา และบางคนถึงกับเลิกนับถือศาสนาไปเลย ในคัมภีร์อรรถกถาบางแห่งกล่าวไว้ว่า การทำลายศรัทธาของคนอื่นต่อพระศาสนา มีโทษร้ายแรงกว่าการฆ่าสัตว์เสียอีก เพราะเป็นการปิดกั้นทางบุญของผู้อื่น ถ้าพูดถึงผลกรรมที่รอคอยในปรโลก ผู้หญิงที่หากินกับพระย่อมเสี่ยงอย่างยิ่งที่จะตกนรกขุมต่างๆ ตามความหนักเบาของบาป เช่น หากใช้เสน่ห์ยั่วยวนพระ จนทำให้พระเสื่อมจากศีลธรรม ตกนรกอเวจีได้ หากหลอกเอาทรัพย์โยมโดยอ้างชื่อพระ บาปนั้นพาไปสู่วิถีเปรต อดอยากหิวกระหาย หากใส่ร้ายพระที่ดี บาปนั้นอาจทำให้ไปเกิดในอสุรกาย ตกอยู่ในความมืดมิด ไม่พบทางสว่าง พระพุทธเจ้าตรัสไว้ในธรรมบทว่า บาปที่ทำแล้วย่อมตามตน เหมือนล้อเกวียนหมุนตามรอยเท้าคน
สำหรับสตรีและญาติโยม ศีลห้าเป็นกรอบป้องกันตนเอง โดยเฉพาะข้อ สาม กาเมสุมิจฉาจาร และข้อ สี่ มุสาวาท หากรักษาไว้มั่นคง ย่อมไม่ก้าวล่วงไปสู่การใช้กายใจผิดๆ เพื่อหากินกับพระ สติ คือการรู้ตัวทั่วพร้อม ไม่เผลอไผล สัมปชัญญะ คือการรู้เท่าทันสิ่งที่กำลังกระทำ ถ้าสตรีมีสติ กำหนดรู้ว่า ตนกำลังจะอ้างชื่อพระเพื่อผลประโยชน์ หรือกำลังคิดจะใช้เสน่ห์กับพระ ใจที่มีสติย่อมหยุดทันที ไม่ปล่อยให้บาปเกิดขึ้น ในทำนองเดียวกัน พระสงฆ์เอง หากมีสติ ระลึกว่า เราเป็นเนื้อนาบุญของโลก การคลุกคลีกับสตรีมากเกินไปอาจทำให้ศรัทธาเสื่อม เมื่อมีสติ พระย่อมหยุด ไม่ตกเป็นเหยื่อของเล่ห์กล ในพระสูตรหลายแห่ง พระองค์ทรงเตือนว่า ผู้ใดก็ตามที่ทำให้พระศาสนาเสื่อม ย่อมเป็นอกตัญญูต่อพระพุทธเจ้าและสาวกทั้งหลาย ตรงข้ามกัน หากสตรีมีความกตัญญูต่อพระศาสนา จะไม่กล้าทำสิ่งที่ทำลายศรัทธา เช่น อ้างชื่อพระหากิน หรือใส่ร้ายพระที่ดี เพราะรู้ว่าเป็นการทำร้ายพระพุทธเจ้าโดยตรง พระองค์ทรงย้ำเสมอว่า ไม่มีใครลบล้างผลกรรมแทนใครได้ ไม่ว่าพระเกจิจะมีฤทธิ์เพียงใด ก็ไม่สามารถยกบาปให้หญิงที่หากินกับพระได้ นี่คือธรรมที่ตัดรากความหลงผิด หากผู้หญิงคนหนึ่งรู้แจ้งว่าทุกอย่างเป็นไปตามกรรมจริง เธอย่อมไม่กล้าเล่นกับบาป ไม่กล้าใช้พระมาเป็นเครื่องมือเพื่อผลประโยชน์ส่วนตัว แก่นของพุทธศาสนาไม่ใช่การเสก การเรียกโชคลาภ หรือการหาผลประโยชน์จากพระ แต่คือการสละ สละกิเลส สละความโลภ สละการเอาเปรียบ หากสตรีคนใดเข้าใจหัวใจนี้ ย่อมเปลี่ยนจากการหากินกับพระ มาเป็นการเกื้อกูลพระ เช่น สนับสนุนด้วยศรัทธาบริสุทธิ์ ไม่หวังสิ่งตอบแทน แล้วบุญกุศลจริงแท้จะเกิดขึ้นเอง ในพระไตรปิฎก นางวิสาขาเป็นอุบาสิกาผู้เลิศทางการถวายทาน นางไม่ได้หากินกับพระ แต่กลับสละทรัพย์เพื่อพระศาสนาอย่างบริสุทธิ์ ผลคือได้เป็นอุบาสิกาเอก ได้ชื่อเสียงดีงาม และเป็นเนื้อนาบุญของโลก นี่คือตัวอย่างของสตรีที่ใช้ชีวิตเกี่ยวข้องกับพระอย่างถูกต้อง ไม่หากิน แต่เกื้อกูล ผลคือได้
การขอขมาพระรัตนตรัยและพระสงฆ์ สตรีที่เคยหากินกับพระ ควรตั้งจิตจริงใจกราบขอขมาต่อพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ หากเคยใส่ร้ายพระ ควรไปขอขมาต่อหน้าท่านนั้นๆ หากไม่สามารถทำได้ ให้ตั้งจิตขอขมาต่อหน้าพระพุทธรูป หรือหน้าพระสงฆ์ผู้เป็นตัวแทนพระศาสนา การขอขมาเป็นการปลดล็อกโซ่ตรวนทางใจที่ผูกไว้กับบาป การชดใช้ด้วยบุญกุศล บาปไม่หายไปด้วยการขอเฉยๆ แต่ต้องชดใช้ด้วยบุญ โดยทำในทางตรงข้ามกับสิ่งที่เคยทำ เคยหากินกับพระ เปลี่ยนเป็นเกื้อกูลพระอย่างจริงใจ เคยใช้พระเพื่อผลประโยชน์ เปลี่ยนเป็นใช้พระธรรม เผยแผ่ประโยชน์แก่สังคม เคยทำให้คนเสื่อมศรัทธา เปลี่ยนเป็นช่วยฟื้นศรัทธา นี่คือการแก้กรรมด้วยการสร้างเหตุใหม่ที่ถูกต้อง การตั้งศีลเป็นเกราะใหม่ พระพุทธเจ้าสอนว่าศีลเป็นเครื่องล้างบาปเก่า ถ้าสตรีคนนั้นตั้งใจรักษาศีลห้าอย่างเคร่งครัด โดยเฉพาะศีลข้อสามและข้อสี่ ใจของเธอจะเริ่มสะอาดขึ้นทุกวัน ศีลเปรียบเหมือนน้ำใสที่ค่อยๆล้างคราบโคลนออกจากจิตใจ แม้บาปเก่ายังมีอยู่ แต่ใจเริ่มไม่เพิ่มบาปใหม่ การเจริญสติภาวนา สุดท้ายคือการหันกลับมาภาวนาทำใจให้สงบ เมื่อใจสงบจะเกิดปัญญาที่มองเห็นตามความเป็นจริงว่า กรรมที่ทำไว้เป็นเพียงเหตุและผล ไม่ใช่ตราบาปถาวร การเจริญสติช่วยให้เธอไม่กลับไปหลงผิดอีก และค่อยๆปล่อยบาปเก่าให้เบาบางลง ในพระไตรปิฎกเล่าถึงนางปตจารา ผู้เคยผิดพลาดอย่างหนัก สูญเสียสามี สูญเสียลูก เสียสติไป แต่เมื่อได้พบพระพุทธเจ้า นางได้สติ ได้บวช และปฏิบัติธรรมจนบรรลุเป็นพระอรหันต์ นี่คือพลังของการกลับใจที่แท้จริง ต่อให้ชีวิตเต็มไปด้วยบาปและความเจ็บปวด ก็ยังมีทางสว่างเสมอ หากหันหน้ามาหาพระธรรม ดังนั้น วิธีแก้กรรมของสตรีที่เคยหากินกับพระ คือยอมรับบาป ขอขมา ชดใช้ด้วยบุญ รักษาศีล และภาวนา หากทำต่อเนื่องด้วยใจจริง เธอย่อมเปลี่ยนจากผู้ทำลายศรัทธา มาเป็นผู้ฟื้นฟูศรัทธา เมื่อเราพูดถึงบาปหนักของผู้หญิงที่หากินกับพระไปแล้ว สิ่งสำคัญอีกด้านหนึ่งคือ
ถ้าสตรียังคงหากินกับพระ เอาพระศาสนาไปใช้เป็นเครื่องมือบังหน้า ผลกรรมที่จะตามมามีสามประการหลักๆ คือ ชาตินี้ก็ทุกข์ ใจไม่สงบ ต้องคอยหลบหลีกความจริง ชาติหน้าเสื่อม ไปสู่ทุคติภูมิ เช่นเป็นเปรตหรือสัตว์นรก กิเลสยิ่งหนา ติดอยู่ในวังวน ไม่เห็นทางออก ชะตาชีวิตในปัจจุบัน สตรีที่ไม่คิดแก้กรรม มักจะพบปัญหาในชีวิตประจำวันเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ เช่น ครอบครัวแตกแยก เพราะผลกรรมที่เคยยุยงหรือบิดเบือน คู่ครองไม่มั่นคง ความรักล้มเหลวซ้ำแล้วซ้ำเล่า การเงินฝืดเคือง ถึงแม้เคยได้เงินจากทางผิด แต่สุดท้ายก็หมดไปแบบไม่เหลือสาระ นี่คือสิ่งที่เรียกว่า กรรมกัดกินผลบุญเก่า ชีวิตหลังความตาย พระไตรปิฎกกล่าวไว้ว่า ผู้ที่ทำลายพระศาสนามีทางไปสู่อบายภูมิอย่างน้อยสามแห่ง นรก เพราะทำลายรากฐานแห่งศรัทธา เปรต เพราะใช้สิ่งศักดิ์สิทธิ์หากินทำให้หิวโหยตลอดกาล สัตว์เดรัจฉาน เพราะเคยหลอกลวงผู้มีศรัทธา กลับไปเกิดเป็นสัตว์ที่ถูกใช้งาน ถูกตีตรา ผลลัพธ์เหล่านี้อาจยาวนานนับกัปนับกัลป์ จนกว่าจะชดใช้หมด จิตใจที่มืดบอด แม้ยังไม่ถึงผลกรรมหลังตาย สิ่งที่เกิดขึ้นทันทีคือ ใจมืดบอด เพราะความผิดพลาดเหล่านี้ เปรียบเหมือนเงาดำที่บดบังปัญญา เธอจะไม่เห็นความจริงของชีวิต เธอจะไม่เข้าใจบุญและบาปอย่างแท้จริง เธอจะหลงผิด คิดว่าการทำลายศรัทธาเป็นเรื่องเล็ก ทั้งที่จริงคือบาปใหญ่ นี่คือโทษอันน่ากลัวที่สุด เพราะเป็นการปิดกั้นทางพ้นทุกข์ของตนเอง ในสมัยพุทธกาลมีหญิงชื่อจินจมานวิกาที่ใส่ร้ายพระพุทธเจ้า ว่าได้ทำให้เธอตั้งครรภ์ทั้งที่ไม่จริง ผลสุดท้ายความจริงก็เปิดเผย ผู้คนรู้ทัน และเธอถูกสาปแช่งจนตกนรก
เรื่องนี้เป็นตัวอย่างชัดเจนว่า ผู้หญิงที่หากินด้วยการอ้างพระอ้างศาสนาจะไม่พ้นผลกรรมร้ายแรง ดังนั้น หากผู้หญิงที่หากินกับพระไม่คิดแก้กรรม ไม่กลับใจ อนาคตของเธอจะเต็มไปด้วยความทุกข์ทั้งในปัจจุบันและในภพหน้า ความรักไม่ราบรื่น การเงินไม่มั่นคง ใจเต็มไปด้วยความหลอกลวง ตายแล้วไปสู่ทุคติ พระพุทธเจ้าตรัสว่า ผู้ทำบาปไม่อาจหนีผลบาปได้ แม้หนีไปในอากาศ แม้หนีไปในท้องทะเล แม้ซ่อนอยู่ในถ้ำ เมื่อเรารู้แล้วว่า ผลกรรมของผู้หญิงที่หากินกับพระนั้นหนักหนาเพียงใด สิ่งสำคัญคือการเตือนใจสตรีในยุคปัจจุบันไม่ให้เดินซ้ำรอยบาปเดิม ความงามที่แท้จริงของผู้หญิง ผู้หญิงบางคนคิดว่าเสน่ห์ รูปร่าง หรือการใช้เล่ห์กลเป็นสิ่งที่จะทำให้ตนมีคุณค่า แต่ความจริงแล้วความงามแท้ของผู้หญิงอยู่ที่สามอย่าง เมตตา ใจที่หวังดีต่อผู้อื่น ศีลธรรม ความประพฤติที่ไม่ทำร้ายตนและคนอื่น ปัญญา ความเข้าใจในเหตุและผลของชีวิต ถ้าผู้หญิงมีสิ่งเหล่านี้ แม้ไม่ได้อาศัยพระหรือศาสนาเพื่อหากิน ก็สามารถเป็นที่เคารพนับถือของสังคมได้ ศรัทธาไม่ใช่เครื่องมือ ในยุคนี้เรามักเห็นปรากฏการณ์ที่ศาสนากลายเป็นธุรกิจ ผู้หญิงบางคนอาจอ้างบุญ อ้างพระ หรือสร้างพิธีกรรมเพื่อแลกเงินทอง แต่ต้องตระหนักว่าศรัทธาของชาวพุทธคือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ เมื่อเรานำสิ่งนี้มาใช้หาผลประโยชน์ มันไม่ต่างอะไรกับการทำลายหัวใจของคนทั้งหลาย วิธีไม่ให้หลงทาง ผู้หญิงในปัจจุบันสามารถป้องกันตนเองจากบาปกรรมเหล่านี้ได้ ด้วยการมีหลักยึดง่ายๆ ดังนี้ ถามตัวเองเสมอ สิ่งที่เราทำทำให้ผู้อื่นมีความสุขหรือทุกข์ ยึดศีลห้า แม้จะไม่บวช แต่ศีลห้าคือเกราะป้องกันบาปที่ดีที่สุด ศึกษาธรรมะ เพราะธรรมะจะช่วยให้เห็นความจริงไม่ถูกกิเลสหลอก หาความภูมิใจจากการทำดี ไม่ใช่จากเล่ห์กลหรือการเอาเปรียบ สตรีทั้งหลายควรจำไว้ว่า การหากินกับพระไม่ใช่เพียงการเอาเปรียบพระ แต่เป็นการทำลายศรัทธาของชุมชน บาปกรรมนี้ไม่ใช่เรื่องเล็ก แต่ส่งผลยาวนาน ความงามและคุณค่าของผู้หญิง อยู่ที่ศีลธรรมและปัญญา ไม่ใช่เล่ห์กลหรืออุบาย พระพุทธเจ้าตรัสว่า ผู้หญิงผู้มีศีล ย่อมเป็นแสงสว่างให้แก่ตนเองและผู้อื่น ดังนั้น หากเลือกเส้นทางศีลธรรม ก็จะไม่ตกอยู่ในวังวนของบาปกรรม สำหรับวันนี้ธรรมพลิกชะตาก็ต้องขอลาไปก่อน